ค่ะวันนี้มีคำถามเข้ามานะคะว่ามือชานะคะจะต้องทำยังไงดีนะคะมีคำแนะนำบ้างไหมก็สำหรับคำถามนี้นะคะกิ๊กขออนุญาตอธิบายแบบนี้ก่อนว่าอาการชาที่มือเนี่ยนะคะมันจะมีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นชาแบบเหน็บชาชาแบบแป๊บๆเหมือนเข็มทิ่มนะคะหรือว่าชาหนาๆแบบไม่รู้สึกนะคะหรือว่าชาหนาๆเหมือนกับที่เราใส่ถุงมืออยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งอาการชาแต่ละแบบก็จะมีสาเหตุที่แตกต่างกันนะคะรวมทั้งบริเวณที่ชาด้วยนะคะเราก็จะมีการชาแบบชาตรงฝ่ามือนะคะหลังมือหรือว่าชาตรงปลายนิ้วชาแค่สามนิ้วนี้นะคะหรือว่าชาแค่สองนิ้วพวกนี้นะคะจะต้องอาศัยการตรวจร่างกายนะคะโดยแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดอาการชาเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราใช้งานอย่างผิดวิธีใช้งานซ้ำๆใช้งานมือซ้ำๆนานๆนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณมือหรือว่าแขนเนี่ยเกิดตึงนะคะแล้วก็ไปกดเบียดตัวเส้นประสาทนะคะซึ่งสาเหตุเหล่านี้จะเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อย นะคะแต่ว่าก็ยังมีอีกสาเหตุอื่นๆอีกนะคะเช่นไม่ว่าจะเป็นปลายประสาทอักเสบเบาหวานการขาดวิตามิน บี อย่างรุนแรงเลยซึ่งในแต่ละโรคเนี่ยนะคะอาการชาก็จะแตกต่างกันไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่กิ๊กกล่าวมานะคะว่ามันมีทั้งหลายสาเหตุเลยนะคะเกิดได้จากหลายอย่างเลยมีชาได้หลายแบบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดนะคะกิ๊กแนะนำแบบนี้นะว่าควรพบแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดเพื่อตรวจร่างกายนะคะหาสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการชาที่มือนะคะเพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยส่วนวันนี้นะคะกิ๊กมีวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นมาให้ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะมีอาการมือชาเนี่ยเราจะมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างหลักๆเลยนะคะอาการมือชาโดยมากอย่างที่บอกมักจะเกิดจากการใช้งานซ้ำๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดเพิ่งเริ่มมีอาการมือชาก็ให้ลดนะคะหรือว่าหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่ต้องใช้ซ้ำๆเป็นเวลานานๆลงเราก็ลองสังเกตอาการชาดูนะคะว่าอาการชาจะเบาลงด้วยไหมถ้าอาการชาไม่เบาลงเลยแล้วมีแนวโน้มว่าเป็นมากขึ้นก็แนะนำว่าควรพบแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุนะคะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าโรคกระดูกกล้ามเนื้อนะคะก็สามารถนะคะทิ้งคำถามไว้ได้ที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดหรือว่าทิ้งไว้ได้ที่ ไลน์ Official นะคะของคลินิกแล้วก็ตอนนี้นะคะที่คลินิกของเรานะคะมีช่องทาง TikTok แล้วนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ